ร้านนี้ของสวยนะ คาร์ดิแกนสวยมากเลย เอฟ ซี นี่มีแกเบรียลด้วย วาเลนติ ชอบใบนั้นน่ะ น่าจะเป็นไซส์สามสองนะ สีเขียวๆ แดงๆนะ เขียเยี่ยดี เราจะขอลองดูสวยเนี่ยราคาก็จึ้งจิตอยู่นะ เอฟ ซี อย่างนี้เขาเรียกว่า slow life ไหมอะ เอฟ ซี ใช่ซูริกน่าจะดีนะ บอกก่อนห้างนี้ นี่เราเจอยูนิคอร์นแล้ว เอฟ ซี
เอาไงล่ะ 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 เอาไงล่ะ
บอกว่า Switzerland เป็นประเทศที่ค่าครองชีพสูงมาก ก็ปกติจะมาก็มากับสามีนะคะ ไม่เคยมาเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดจะมาเที่ยวด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่ามันราคาโหดร้ายมากงามไหม เอฟ ซี ไม่ได้มาแบบหลายปีมากเลยซูริก ตอนนี้เอ็ดดี้อยู่ที่โอทาวที่ซูริกนะครับ อากาศดีมากก็คือไม่ได้หนาวเกินแล้วก็ไม่ร้อนแอบหนาวๆนิดนึงนะครับ ก็เออถนนมันก็น่ารักนะไม่ได้มานานมากจำซูริกไม่ได้เลยอะตอนนี้อยู่แถวที่เป็นแบบว่าน่าจะเป็น gay district นะครับ เห็นธงรุ้งด้วยร้านข้างหลังนี้ก็มีธงรุ้งนะครับ ได้ที่มาแล้วตอนกลางคืนเผื่อมาเกี่ยวผู้ชายแถวนี้ผู้ชายซูริกหน้าตาดีนะบอกก่อน คือดูclean clean เป็นเยอรมันที่ดูแบบเนิบๆหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายช้อปปิ้ง vlog second hand ก็เลยมันอยู่ใกล้ๆโรงแรมเลยเดินไปประมาณ ห้า นาที ก่อนที่เราจะข้ามไปนะคะ เอฟ ซี เรามา Switzerland แล้วเราต้องมาถ่ายรูปกับธงก่อนนะฮะ คือ architecture หรืออะไรไม่สำคัญเท่าธงนะฮะเราไม่จะเจอธงอ่ะ ไปเซลฟี่กับธงนิดนึงแว่นโปรดสุดที่รักของเอ็ดดี้วันนั้นไปลืมไว้ที่มักเซยนะฮะ ซื้อใหม่เรียบร้อยแล้วอีดอก เรื่องใช้เงินเนี่ย รีบรีบใช้เลยกลัวไม่ได้ใช้ไว้นะครับว่าโรงแรมเขาให้ Pocket Wi-Fi มาเนื่องจากสวิตไม่ได้อยู่ใน อี ยู เพราะฉะนั้น เออไอแพ็กเกจแบบอินเทอร์เน็ต <laughs> คือไม่รวมนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้อินฟลูเอนเซอร์สาวอาจตายได้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้คือถ้าไม่มีมือถือนี่กูหลงสุดฤทธิ์เลยนะคะเด็กสกอย เด็กสกอยหน้าตาดีอยู่นะ เอฟ ซี เราอิน influ จะพาเดินนะฮะ นี่ทางทางลง ไปช็อปแบรนด์เนมก็ต้องน่าจะลงทางนี้แหละ มันเชื่อมกันได้หมดเนาะ นี่ เห็นไหม See See แปลว่า lake นะคะ ภาษาเนี่ยคำว่า S E E เนี่ยมันอ่านว่า See แปลว่าทะเลสาบ ไม่ได้แปลว่าทะเลนะฮะ ภาษาเยอรมันซีโอทาวมันเป็นประมาณนี้เมืองมันน่ารักเนาะแต่อย่างที่บอกนะว่า ถ้าไม่มีใครล้มหายตายจากกูไม่มาเด็ดขาด เพราะมันเป็นประเทศที่แพงอะไรเงี้ยแต่เอ็ดอยากไปยุงฟาวอินเทอร์ลาเกนอะไรเงี้ยยังไม่เคยไปนะแบบดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวต้องขอ coffee สักแก้วหนึ่งแล้วดูแบบบรรยากาศอ่ะซื้อจิบ coffee แล้วแบบว่าดูดิคนที่นี่ชิลๆเนาะอย่างนี้เขาเรียกว่า slow life ไหมอ่ะ เอฟ ซี ดีเนาะ แล้วดูผู้ชายคนนั้นล่ะที่กินอยู่นั่นน่ะ ผมบลอนด์นั่นล่ะ เป้าหมายของเอ็ดดี้แล้วคืนนี้ คือมันอากาศแบบ หนาวแต่มันมีแดดอย่างเงี้ย คือเป็นอากาศที่แบบ perfect ในฝันของแบบว่า อืม คนที่แบบว่า อยู่เมืองนอกเนาะ เหมือนอยู่ต่างประเทศอากาศอย่างเงี้ยเข้าใจปะแต่กูก็อยู่ต่างประเทศนี่ แล้วกูคุยอะไรของกูวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เอา แล้วร้านร้านแบรนด์เนมมันจะอยู่แถวนี้แล้ววะ <laughs> ดูงงง เออจริงๆอ่ะมันต้องไปทางถนนใหญ่แต่เอ็ดดี้อยากพา เอฟ ซี ทางอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเป็น เอฟ ซี น้อง backpacker เหมือนกัน <laughs> ก็ต้องขึ้นอย่างงี้ปะ อีดอกช่วยด้วย ตอนนี้ใส่ winter jacket นะคะ สเวเตอร์ แล้วก็ Heattech นะฮะ ตอนนี้จักแร้เปียกแล้วค่ะหนึ่ง มีแต่คนชมว่าหน้าเอ็ดดี้เด็กลงอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ หมอแนนโทโทเล่เท่านั้น บันดาลได้ เงินเท่านั้นที่ knock everything <laughs> สิ่งที่แม่เปิ้ลไอรินพูดอะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เงินเท่านั้นที่ knock everything ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินอะไรทำให้เราได้โบยบินธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน เออ เออ เออนี่ข้างบนมันเป็น Linderhof นะครับ แต่เราไม่สนใจจ้า เพราะว่ามาช่องเราอะไรคะช้อปปิ้งถูกต้อง <laughs> culture ไม่จ้าสวิสติด เมืองที่แบบว่าประชากร happy มีความสุข แต่กูว่า creepy ว่ะ ฉันว่าเขา depress นะ เพราะมันเงียบเกิน <laughs> เอาดีๆ จริงๆ ก็ไม่ได้ happy ขนาดนั้นหรอก เพราะว่ามันแพงเกิน ค่าครองชีพอะแต่คนที่นี่ก็ earning ดีนะ และจ่ายภาษีอะน้อยกว่าประเทศอื่นในยุโรปด้วย แล้วก็พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เขาทำเกี่ยวกับการเงินเนาะ ธุรกิจของเขาอะธุรกิจหลักหลักการเงิน luxury แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มีธนาคารที่แบบ อภิมหาเศรษฐีอะไรเงี้ยมาเปิด บัญชีโดยไม่ต้องใช้แบบว่า เออชื่อเปิดเลย ฉันเดินเท้ามาแล้วฉันเจอวิวนี้แก amazing นี่ห้างนี้ นี่เราเจอ ยูนิคอร์นแล้ว เอฟ ซี เป็นไงล่ะ เอาไงล่ะ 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 ตาแตกมาก เอฟ ซี กีสั่นเลยค่ะเมื่อกี้ เจอผู้ชายคนเมื่อกี้เข้าไปอีดอก มันเป็นห้างแหละ ที่ดู high-end เลยแหละ ดูดิ display ที่ร้านกาแฟเก๋มาก มีขายนาฬิกาแล้วก็ขายขนมขายแซนมงแซนด์วิชอะไรอย่างงี้ด้วยเก๋เนาะ รู้ละฉันจะมาทำอะไร ฉันจะมาฉี่ ฉันปวดฉี่ <laughs> ฉี่ในห้างดีกว่า สะอาดแล้วไม่ต้องเสียตังค์หรือเปล่า ชั้นลบหนึ่ง เฮ้ยห้างนี้หรูหราไฮโซเลยเหมาะกับคนสวยและรวยอย่างเรานะคะ โดยจิ๋มค่ะ นาฬิกากุชชี่นะคะ ดูผ่านๆนึกว่าปาเต็กฟิลิปตกใจเลย อ่าร้าน Reawake จะอยู่ในห้างนะครับ เป็น vintage shop ที่อยู่ในห้าง อยู่ชั้นผู้หญิงนะครับ ชั้นสอง วิใบนี้สวยอยู่นะ เป็น velvet สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าฟรังก์ คูณสามเจ็ดเข้าไปอ่ะ อ๋อ นี่ร้านเต็มๆอยู่ตรงนี้ แหละราคาก็จึ้งจิตอยู่นะ เอฟ ซี มี Birkin Autriche ด้วยนะครับ น่าจะเป็นสีโกนะ แต่ราคาจึ้งอยู่ <laughs> ล้านกว่า สามหมื่นแปด มีมีจิวเวลรี่นะครับ มี Tiffany and Co เห็นปะ มีกุชชี่อยู่ข้างหลัง แว่นของบาลองเหมือนกระเทยแก่เลย เอฟ ซี ร้านนี้ของดี เอส Boot ด้วย คือของคัดมาดีกว่า มี Chanel Jacket เห็นไหมดูโอเคเลยอะ ใบนี้น่ารักดีว่ะ แต่ราคาก็โหดร้ายอยู่ นี่นะครับ ก็มีเนี่ย มี Gucci มี Prada มี วาย เอส แอล มี Mulberry Hermes Louis Vuitton Stella McCartney เนี่ย ตามที่เห็นเลย มี Chanel แต่ยังไม่เจอใบที่ชอบเลยอ่ะ อุ้ยหลุยใบนี้ สีสวยดี รองเท้าเก๋ดีอะของ Prada คู่เนี่ย สองร้อยกว่ายูโร ก็โอเคอยู่นะ สองร้อยกว่าฟรัง อุ้ยรองเท้าคู่นี้จึ้งมากเลย Dolce Gabbana ไม่ไม่รู้เลยราคาราคารองเท้าผู้หญิงมือสอง ไม่รู้เลยว่าแพงหรือถูกอะ คูณสามเจ็ดเข้าไปอะก็มี กระเป๋ารุ่นป้ารุ่นย่ารุ่นยายเนี่ยเต็มเลยเห็นปะ อุ๊ย Dior ใบนี้ โหแต่ราคาแรงอะ เอฟ ซี ดูเด็กแปดร้อยยูโร ฉันไม่ได้จิกนะจ๊ะ ราคาโหดอยู่แก อันนี้ลักเก็ตอันนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้ายูโรแพงนะ เข็มขัดอันนี้สวยจังกุชชี่แต่ราคาคือแบบพอๆกับช็อปเลยกูไปซื้อช็อปดีกว่าปะ สี่ร้อยยูโร นี่มีผ้าพันคอด้วยนะครับของ Hermes อุ้ยมี shoulder strap ขายด้วย ร้านนี้ของสวยนะ คาร์ดิแกนสวยมากเลย เอฟ ซี นี่มีแกเบียลด้วย วาเลนติ ซี่อันนี้ไม่แย่นะ มันเป็นหนัง อ่า หนัง exotic ถือว่าราคาโอเคอยู่นะ นาฬิกาก็โอเคแก ทำไมนาฬิการาคาดีจังวะ อยากได้มาก เอฟ ซี มันเล็กมาก ยัดไม่ได้ค่ะ โคตรสวยราคาก็ดี สองหมื่นเองแก เจอของผู้ชายแล้ว <laughs> มีมุมอยู่เล็กมากเลย เอฟ ซี <laughs> มี Fendi ด้วย คุณ คุณปอน่าจะชอบนะใบนี้ ใช่ไซส์เอ็ดดี้อ่ะ อยากได้อ่ะ แต่ราคาแรงอยู่นะ ซื้อในช็อปได้เลยบ้างราคาเนี้ย อันนี้ก็สวยแต่ราคาก็คือแรง Jimmy Choo สภาพเยินมาก ไซส์เอ็ดดี้ด้วย เอ็ดดี้ก็ชอบด้วย แต่ราคาโหดว่ะ สามร้อยยูโรหมื่นกว่าบาท นี่น่ารักดีนะ พันกว่ายูโรเองอะ เป็นใบมินิอะ ชอบใบนั้นน่ะ น่าจะเป็นไซส์สามสองนะ สีเขียวๆ แดงๆนะเขียวเยี่ยดี เราจะขอลองดูสวยชอบอะ เอฟ ซี ชอบวินเทจอยู่แล้วอะนะฮะสี่แสนแพงไหม ไม่แพงนะ แต่ก็ไม่ถูก แล้วก็ตอนนี้คืออยากได้ <laughs> คิดก่อน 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 มีโรเล็กซ์ด้วย ไปลอง ไปลองเสี่ยงดวงดูก็ดีกว่ามะ ลองดูเนาะ กูไม่งอปิเก้แล้วนะ มีคนทำตามแล้วมึง <laughs> เหมือนเลยอะ เอฟ ซี ตอนนี้อยู่บูคาเรอร์นะฮะ ลองมาจด interesting list นะ เขาบอกว่าซื้อไม่ได้ต้องจด list นะคะ ไม่รู้ว่า take แบบว่าลองขนาดไหนก็ลองดูนะคะ สรุปนะ <laughs> ลองไปลองมาคุยกันรู้เรื่อง เขาบอกว่าเขาให้แต่ local จด <laughs> ก็เลยนั่งหายออกมาเลยเอฟ
ซูริกนี่ช้อปปิ้งมันเลยนะ
ซี
มีแม่งทุกแบรนด์เลยอะแบรนด์ใหญ่ๆก็มีหมดเลยอะดีกว่าที่เยอรมันเยอะมาก ที่เยอรมันคือแบบบ้านๆมากแบบมีน้อยมากที่นี่แม่งมีหมดเลยอะ
ใหม่นะ น่ารักดีนะที่ของจริง วันนี้เป็นอะไรอ่ะ น่ารักดีอ่ะเสื้อหนังตัวนี้สวยมาก เอฟ ซี แต่ราคาแบบสี่แสน เอฟ ซี คิวมากเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ my god ของจริงคือมันเล็กมาก very small
然后在一个礼拜之后，然后我们是昨天到。
ช็อปที่ซูริกเหมือนจะเล็กนะ แต่ใหญ่โคตรแกมันลึกมาก สีสวยมาก มีบล็อกสวยมากเลย อยากได้แจ็คเก็ตยีนของหลุยอะแต่ว่าเป็นโลโก้ โลโก้จ๋ามากตัวนี้ summer สุดๆ อันนี้ก็จุดเกินนะฮะ <laughs> ไม่ไหว รองเท้า sneaker สวยนะของหลุยดูดิ เขียวอันนี้ก็เขียวเกิน เอฟ ซี ว่าไงดี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโร มันมีแต่ตัวเนี้ยที่เป็นโลโก้ อยากได้เสื้อแจ็คเก็ตยีนใหม่แต่มันไม่ค่อยสวยเลยว่ะ มีความเป็น Hermes อยู่นะ เบาๆ ผู้ชายคือดีอ่ะ ตำรวจก็ดีดี เอฟ ซี ดูดิ ช่วย ช่วยถีบเข้าไปหน่อยในกลุ่มนั้นน่ะ ใครก็ได้ เอาได้หมด อยู่คาเทียนะคะ มาลองกำไล
White building.
อืม
Inside is always
Ap House ที่เดียวในสวิตนะครับ อยู่ใน Historical Building สวยมาก เอฟ ซี คือ ปีเก้เฮาส์ที่นี่เวอร์วังมาก สวยสุดละที่เคยเห็นมาเนาะ ถ่ายปีเก้ให้ดูไปพลางๆแล้วกัน แสงแย่หน่อยนะ เอฟ ซี น่ารักจังเลยอ่ะ อันเนี้ยสีขาวอ่ะ โอ้เขียวเนียวซับสวยเชียว ได้ไหมเสื้อขาว นี่หุ่นดูหุ่นดูหุ่น เราเอาคนเตี้ยเราเอาคนเราเอาคนสูง นี่นะครับซูริกตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็น ร้างแล้วค่ะ อุ้ยสวยจัง ช็อปลูบูทองนะครับ อยู่ตรงริมแม่น้ำเลยเก๋มากแล้วดูสีสัน นี่มาเดทกับผู้ชายคนนั้นนะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนั้นข้างหลัง เขาไม่รู้ตัว อุ้ยคนนี้ล่ะ พร้อมหมวกเนี่ยล่ะ เห็นไหม ตำนานให้อาหารนกมาอีกแล้วจ้า
มันก็อร่อยอยู่นะอืม
ตำนาน แกนกมันจะตบกันไหมเนี่ย
ก็ไปดิไปไหนก็ไป
<laughs> เดี๋ยวไม่ลากหน่อยเหรอ ไปเย็ดชั่วโมงหนึ่งก่อนไหม
ก็ไปทั้งคืนก็ได้ไปไหนก็ไปไม่ได้ตัวติดกันซะหน่อย
<laughs> แล้วไม่อยู่สวยจัง ใช้อะไรนะ His Miss History of Wu หรือว่า Mystery of Wu หืม
<laughs>
ฮะ ตอนกลางคืนก็ happening อยู่นะ เอฟ ซี ดูดิ
ไม่เติมแล้วเมาแล้ว
ดัง
<laughs> ตอแหลคุยกับผู้ชายนี่จีบปากจีบคอดังเคอ คุยกับผู้ชายนี่จีบปากจีบคอนะ นี่วันนี้แต่งหน้าโดยใช้รองพื้น Hermes โป๊ะโป๊ะ <laughs> แพงสุดแล้วว่ะที่ซื้อมา ร้อยยูโร
ทิปไปอีกยี่สิบ
อ่ะเออ ร้อยยูโรแบบสามพันเจ็ดหลอดหลอดสภาพหลอดก็คือกระลงกระแหล่งเหมือนหลอดยาสีฟันเลยแก ตื่นขึ้นมาก็ต้องกินกาแฟก่อนอันดับแรกนะคะไม่งั้นสมองเอ็ดดี้ไม่ทำงานค่ะ มาอยู่วันหนึ่งนะคะ แล้วก็ <laughs> อย่าเรียกว่าวันหนึ่งยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็เตรียมตัวกลับแล้วมาสั้นๆนะคะมาหาเพื่อนก็หวังว่า เอฟ ซี จะ enjoy shopping vlog นะคะที่ซูริกนะเจอกันวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนเมื่อคืนเมามากกินเยอะมากพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย bye bye ฉันอยู่ที่เนี่ย ฉันเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนแก อันนี้วันธรรมดานะเว้ยวันทำงานอีดอกเงียบมาก รับงานเอ็นค่ะติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะขอบคุณค่ะบาย